ครับอีกหนึ่งคันนะอาการเกียร์กระตุกนะครับ กระตุกรุนแรงเลยนะสำหรับคันนี้ Ford Ranger เครื่องยนต์ 2.0 นะฮะอาการเกียร์กระตุกนะครับ เบื้องต้นนะคันนี้เรานำ สมองเกียร์นะครับ ใส่เพื่อทำการทดสอบก่อนนะครับ จับโค้ดแล้วไม่มีโค้ดนะฮะ ก็ จะมีสมองเกียร์แล้วก็กองเกียร์แล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับ เบื้องต้น จะทดสอบด้วยการเปลี่ยนสมองเกียร์ก่อนนะน้ำมันเกียร์ที่ใช้คือ ULV เท่านั้นนะในรถ 10 สปีดนะครับ ทีมงานเราเปลี่ยนสมองเกียร์เข้าไปแล้วนะเพราะว่าเติมน้ำมันเกียร์ไปแล้วนะครับ ประมาณ 6 ลิตรนะหลังจากนั้นจะออกไปวิ่งทดสอบก่อนนะครับ วิ่งเสร็จก็ต้องเช็คน้ำมันเกียร์อีกรอบนึงนะสำหรับคันนี้นะครับ อ้าว น้ำมันมีไหมจะไปลองรถนี่มีครับเดี๋ยวคันนี้ เดี๋ยวไปวิ่งด้วยกันนะการเกียร์กระตุกนะกำลังแก้ไขให้อยู่นะครับ ถ้าผ่านก็จบนะครับทำแค่สมองเกียร์ก็จบแล้วนะครับคันนี้ ซ่อมเกียร์นะ 10R80 นะครับ 6R80 หลักการง่ายๆฮะจับโค้ดถ้าไม่มีโค้ดแต่อาการเกียร์กระตุกมาคือสมองเกียร์เลยครับไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ เปลี่ยนสมองเกียร์ดูก่อนนะครับ นะประมาณนี้นะแต่ว่าไอตัว 6R ก็จะมี lead frame เพิ่มเติมนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเช็คหน้างานนะเบื้องต้นต้องจับโค้ดนะฮะประมาณนั้นนะครับ มาดูกันต่อนะนี่ กลางถนนเลยครับจอดดูตัวเลข
เปิดไฟให้เขาเลยเนาะ
เกียร์
น้ำมันขึ้นอยู่ตรงไหน
ชัดไหมชัดไหม
อิหยัง
นี่
ถนนอยู่
หนึ่ง สองแล้ว
กูเล็ก
สี่เลย <laughs> ไม่เป็นไรนะสรุปว่าเกียร์ไม่กระตุกนะครับ
เกียร์กระโดด
เกียร์กระโดดข้าม <laughs> แต่เกียร์เปลี่ยนนิ่มนะครับผม ของเดิมเขากระตุกมานะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยว ทดสอบจนถึง10เกียร์เลยนะครับ คันนี้นะฮะเปลี่ยนครบ10เกียร์แล้วนะครับแล้วก็หาที่ปลอดภัยนะขณะที่มาทดสอบนะครับก็ พยายามการ1ดึงไม้วัดน้ำมันเกียร์มาดูนะฮะเช็ค ปริมาณของน้ำมันเกียร์นะครับ
รถที่ปลอดภัย
นะ
ที่ปลอดภัย
ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเพิ่มนะฮะจน พอดีนะครับ วัดพอดีแล้วเติมพอดีแล้วนะครับ ต่อไป ทดสอบอีกหนึ่งรอบ นวดเกียร์
นวดเกียร์อยู่เฮ้ยครับ นวดเกียร์เพื่อน
โอ้ยเปลี่ยน smooth เลยครับ นิ่ม จบแล้วคันนี้ พร้อมส่งนะครับ ผ่านผ่านผ่าน นะครับ 10R80 คันนี้นะฮะจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คันนี้ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ เขาเรียก ไม่ทิ้งเอารถคันนี้ไว้ก่อนนะเราไว้ วิ่งทดสอบทดลองนะครับ สักอีก1วันนะฮะเผื่อมันมี อาการอุบัติเหตุ เกิดขึ้นมาหรือเปล่านะ หรือเปล่านะหมายความว่า ต้องลองให้มัน ชัดเจนก่อนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ทดสอบแล้วผ่านนะสำหรับคันนี้กับการ เปลี่ยนสมองเกียร์นะครับ คันนี้โอ้ยตอนที่เอามาวิ่งทดสอบ กระตุกแรงมากนะเหมือนใครชนท้ายเลยต้มเลยนะเสร็จพอกระตุกปุ๊บ วิ่งไปอีกนิดนึง บางครั้งนะไฟกระแจเด้งขึ้นมานะครับพอเด้งปุ๊บ เกียร์หลุดเลยนะใช้การไม่ได้นะครับ แล้วคันนี้เช็คแล้วสรุปเป็นที่สมองเกียร์นะจัดการเปลี่ยนสมองเกียร์ก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วก็วิ่งทดสอบดู เหมือนในคลิปนะออกไปวิ่งลองก็ไม่เจอไฟเด้งไฟโชว์นะแล้วก็เกียร์เปลี่ยน smooth เลยครับผม ก็คันนี้นะฮะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะแล้วก็กดติดตามให้เราด้วยทางช่องYouTube นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ